สวัสดีครับผมน้องคนน้าผึ้งครับผม วันนี้ผมมาตามผึ้งกินเคยแล้วครับ วันนี้มา ต้นใกล้ต้นเดิมนะครับผม ตามแม่ดอกกินในดอกกระถินครับ นี่ครับผมบิดผ่ามานี่ครับ ว่าเดินหาป่ามันไม่เห็นครับเลยเตลิดมาครับไม่ค่อยดูป่าครับผม เจอแล้วครับผมรังไม่ใหญ่ครับ รังก็พอสมควรครับผมนี่ให้ดูผึ้งนะครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ ดำข้างในนะครับ มันสวยๆนะครับ เห็นไหมครับใช้ป่าอ้อยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รังก็ทำจานนี่นะครับ เอาผมเดี๋ยว ขออนุญาตทำครบครับ ทำครบจะข้ามไปตีนะครับผม หาทางข้ามไม่ได้ครับ นี่ครับเพิ่ง วิ่งเขาวิ่งออกเส้นนี้ทางนี้ครับ ตามมาถูกทางแล้วครับ นี่ครับ รังไม่ใหญ่ครับ รังก็สวยๆครับผม ไปครับ จะตีเลยครับผม ตามผมกินน้ำครับผม มาเจออีกรังครับ ดูเป็นยังครับผม เป็นก็ต้องตีครับผมมาไกลครับ ไปลองดูครับเพราะว่าไหนจะเป็นแล้วนะหัวหน้าอุ้มครับ ทางกลางเคียงหนาๆครับผม นี่ดูผึ่งครับ นี่ครับผม ผึ่ง อาจจะหย่อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรครับวิ่งเขาวิ่งออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ให้ดูใต้ต้นครับ มันจะมีหัวหน้ำเลยนะครับผม นี่ครับ ขออยากทำครบเกินตีเลยครับผมมาไกลครับนี่ นี่ครับ เขาครับป่าโฟด โอ้ยจะหาเห็นตัวรังครับผม นี่ครับเจอตามปลายป่าโพดไม้นะครับ ครับผมขออนุญาตทำครบแป๊บครับ ผมอันที่สองครับ น้ำด้วยไฟครับล้างด้วยไฟครับผม นี่ครับ น้ำครับผม ล้างครับ ตัวน้อยครับ ขออนุญาตตัดครับผม ดูครับผม สวยๆครับ นี่ครับผม รังก็ถือว่าใช้ได้ครับ เอาผม รีบตัดเลยครับผม ไปผม ขออนุญาตตัดครับ เอาผม ลงมาแล้วครับ มดแดงครับ ดูครับผม ดูครับ มดแดงครับผม รังสวยๆครับ หัวหน้ำสีแดงนี่แหละครับผม นี่ครับผม หัวหน้ำครับ มดแดงกัดครับผมนี่ครับ สีม่วงครับ รังก็ถือว่าได้ครับสวยๆนี่ครับผมรังสวยๆครับผมรังที่สองแล้วครับ โอ้หัวหน้ำรังแรกครับไม่ได้ออกครับผม นี่ครับ น้ำรังแรก รังที่สองครับ โอ้มดแดงครับผม ยอดครับ ไปครับผม รังที่สองนะครับ หารังต่อไปนะครับตามตัวกินน้ำครับไม่ได้ถ่ายดูตอนตัวกินน้ำครับ มันรีบครับผม มันอยู่ในคุบในเขาเลยครับผม นี่ครับต้น นี่ครับต้นที่ตีกี่ ครับแม่บินโถไปโฉบมานะครับ มีมดแดงครับไม่ได้ดูครับผม ไปครับเราไปตะลุยผลงานกันข้างนอกเลยครับโอ้มดแดงครับผม ดูครับ นี่ครับ กัดหมวกขึ้นกัดคอกัดนี่ครับมุดได้แล้วครับนี่ ไปครับผม เดี๋ยวไปดูข้างนอกเลยครับ ครับผม เดินมาครับเจอผึ้งกินน้ำครับ จุดใหม่ครับผม ตัวลังกี้นี่ก็ตามผึ้งกินน้ำครับ อันนี้ก็มากินน้ำครับผมให้ดูรังให้ทุกตัวเลยครับ ครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับ เอาครับผม ผึ้งบินเข้าป่านี่ครับนี่ ครับ เข้าใกล้ๆเลยครับผม ครับ นี่ครับผมกินน้ำซับครับ โอ้ครับผม นี่ครับ กินน้ำซับครับ ไปครับผมเดี๋ยวลองเห็นที่ไทยดูครับ นี่ครับ วิ่งเข้าป่านี่ครับ ไปครับผมตามเลยครับ เห็นที่ไทยดูครับผม เอาครับผมตามมาเจออีกแล้วครับ โอ้สุดยอดครับผม รังสวยเลยครับพี่น้อง อาจจะน้อยกว่ารังของว่านนี่ครับผม ให้ดูผึ้งนะครับ โอ้ครับผม ให้ดูแล้วครับ โอ้ จอดครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับผม นี่ครับอยู่ในช่องนี้แล้วครับ นี่ครับ เอาแล้วครับผม ดูต้น กระถินครับ มีงามขึ้นอยู่ครับผม นี่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำควบครับ เดี๋ยวตีกันเลยครับผม พร้อมแล้วครับ ไปแล้วครับผม ไปครับ เห็นดูผึ้งไหมครับ เห็นผึ้งไหมครับ นี่ครับผมผึ้ง รังสวยๆครับ หน่อยก็รังหวานนี่ครับ รังที่สามนะครับวันนี้ ไปครับ เดี๋ยวจุดครบขึ้นตีนะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันเลยครับ ผึ้งถอดไปแล้วครับรอบหนึ่งครับ ครับผม เดี๋ยวน้ำที่สวยครับ ดูน้ำครับผม ล้างหน่อยๆเดียวครับ ครับผม ขออนุญาตนะครับ ไปครับผม เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างนะครับ ครับผม ออกมาแล้วครับ โอ้ยรอด บดครับผมนี่ ผึ้งกินข้าวปลาจริงๆครับบินผ่านป่าออกมานี่ครับผึ้งกินน้ำครับ วันนี้ รังอยู่สองครับผมตามตัวกินน้ำครับ ที่แรก กินอีกป่าหนึ่งครับไม่ได้ถ่ายดูครับ ตัวที่น้ำ พอมาป่านี่ กินครับ กินน้ำครับผม ห่างทางครับ โอ้ยเดี๋ยวกำลังเดี๋ยวไปรถครับ เดี๋ยวไปดู รังผึ้งนะรถเลยครับ เดี๋ยวเขาน้ำหน่อยหนึ่งรังพอสวยๆครับผมเดี๋ยวไปดูรถเลยครับ มาถึงรถแล้วครับ ให้ลูกชายลอยรถครับผมชายคนหน่อยครับ ครับลูกชายคนหน่อยครับ อันนี้ออกมาเป็นเพื่อนครับ นี่ครับผม รังเอากี้ครับ มีชิ้นหนึ่งครับ มีชิ้นหนึ่งครับ คีมอนครับผม นี่ครับผมหัวหน้า นี่จะได้ครับเจ้าโลครับหัวหน้าสีแดงครับผม ในเป็นดอกหมามุ้ยครับ ตัวนี้ นี่ครับออกแดงๆครับ ดอกมุ้ยดอกยาแล้วครับผม ครับผม เราจัดของใส่ตะกร้าแล้วครับผม รังที่สามแล้วครับนี่ ครับผม ครับ นี่ครับผม รังที่สามแล้ว ครับ นี่ครับผม รังที่สาม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะครับผม หน่องคนหาผึ้งครับ ไปครับ กลับบ้านครับ สวัสดีครับ